นค่ะ โดยปกติแล้วหนึ่งเลยค่ะ การนับให้เด็กถ้าหากว่ายังดิ้นต่อเนื่อง คือดิ้นดิ้นดิ้นจนหยุดเราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่นะ ไม่ใช่ ถ้าน้องยังดิ้นต่อเนื่องและยังไม่หยุดเราจะนับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ คือหนึ่งรอบนะคะ แล้วการที่บอกว่าดิ้นสิบครั้งต่อวันเนี่ย ก็แปลว่าเด็กจะต้องดิ้นอย่างน้อยสิบรอบถูกไหมคะ ความสำคัญของลูกดิ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ความสำคัญของการนับลูกดิ้นอยู่ตอนที่ลูกไม่ดิ้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กยังดิ้นเยอะอะค่ะ คุณแม่นับยังไงก็เกินสิบ ถ้าหากว่าน้องยังดิ้นทั้งวัน นับยังไงก็เกินสิบ อันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะนับได้สิบครั้งหรือยี่สิบครั้ง ก็ไม่ได้มีความแตกต่าง คือไม่ได้มีความแตกต่างในแง่ของความสำคัญนะคะ แต่จะเริ่มมีความสำคัญตอนที่ เอ๊ะ ทำไมลูกไม่ดิ้น เอ๊ะ ทำไมตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว